นี่ครับพี่น้อง เห็ดพิษอีกชนิดหนึ่งครับนี่ครับเบิ่งไกลๆตัวนี้พิษรุนแรงนะครับนี่
อีกจ้า
ตัวนี้จูมอยู่เนาะ
จ้ายังงามอยู่จ้าตัวนี้ นี่จ้าดอกนึง เห็ดผึ่งขาลายจ้าบัดนี้ จ้าจุ่มน้อยๆเพิ่นจ้า
เกือบย่างนี้ก่อนเหมือนกัน
จ้า ตัวนี้สองจุ่มเลยจ้าติดกันเลยจ้า
เห็นหน่อยมาอีกแล้วเนาะน้องหนึ่ง
จ้าว่าสิออกเมื่อแล้วจ้าพี่น้องก็ยังเห็นอยู่จ้า สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็พอกับน้องนึงก็ไปวินในวันที่20กันยายน2564จ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุผู้สุคนครับ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่และกับผู้เขามาเบิ่งทั่วโลกนะครับน้องหนึ่ง
นี่ก็มาพอน้ำเห็ดกอจ้าเริ่มแรก จ้า
มื้อนี้เข้ามาก็ อากาศฝนตกครับ
ฝนตกจ้ามื้อนี้ฝนตก
พาน้องหนึ่งไปหลบฝนอยู่เถียงนาหน่อยว่างั้นนะครับจึงเข้ามาครับ น้ำไหลทางเลยคือตอนเข้าสากแล้วนะครับเนาะ ต่อมาเฮ็ดหยังน้องหนึ่ง
เห็ดผึ้งดำจ้า
มื้อนี้ก็สิมานำหาเห็ดปัวคือเก่าเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
เป็นจังไดครับไปลุ้นกันเบิ่งพิกัดได้โคกได้ก็ พ่อแม่พี่น้องก็ติดตามเบิ่งถ่ายคลิปคือเก่านะครับ
อีกดอกหนึงจ้าเห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งไข่จ้า เห็ดผึ้งไข่อีกดอกหนึงจ้า
เฮ็ดหยังบาน
เห็ดกอจ้า กอจ้ามีดอกหนึงจ้า
ดอกจูมงามเนาะ
จ้า ดอกหนึงจ้าเห็ดกอคือเก่าจ้า ไข่เห็ดละโงกเหลืองจ้า มีไข่เดียวจ้ะ นี่จ้าเห็ดกอดอกนึงจ้า ยังอีกดอกนึงจ้า เห็ดกออีกจ้าจุ่มงามๆ เห็ดกออีกจ้าดอกนึง มีอีกจุ่มนึงจ้าเห็ดกอ เห็ดปวกฟานจ้ะ เห็นดอกนึงจ้า เห็ดปวกฟานแล้วก็เอาเห็ดกอใหญ่ต่อเลยจ้ะ เอา จ้าเห็ดกอใหญ่อีกจ้า
จูบงามอย่างนั้น
จ้า จ้ะ เห็ดกออีกจ้า เอาเลย จ้ะ อีกดอกนึงจ้าจุ่มงาม เห็ดกอใหญ่จ้า จ้ะ
กำลังบ่ทันตัวกลตาดีปานใดอยู่น้องนึง
จ้า
ไปลุ้นกันต่อครับเข้ามาเห็ดกอใหญ่ก่อนมื้อนี้
จ้ะ
ยังสิพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเห็ดปวกครับ
เห็ดผึ้งไข่จ้าบัดนี้ ดอกนึงจ้ายังอีกอยู่จ้าอีกจ้าจุ่มนึง จ้ะ ดอกนึงจ้า อยู่นี่สองดอกจ้าอยู่นี่
นี่ก็เข้ามาไม้ใหม่นะครับบัด ฝนก็ยังไปปล่อยแต่บ่แห้งครับ บ่ถึงกับไปใส่สุดนะครับน้องยังพอดีเย็นๆสบายดีครับ ตอนนี้ก็เกือบ9 โมงแล้วนะครับ ในวันที่20 กันยายนก็ได้ครับไปเบิ่งกันต่อครับ ก็เฮ็ดเผิงเฮ็ดหยังอีกบ่ใหญ่เข้ามาก็
ผึ่งไข่จ้า
บางหันก็ไม้เดียวกันล่ะครับกับเก็บตอนแรกเนาะน้องนึง
จ้า
เผิงไข่แล้วก็
เห็ดกอจ้า ดอกนึงจ้ายังอีกอยู่ดอกนึงจ้า จ้า จ้าผึ่งไข่จ้า จ้าอีกจุ่มนึง อีกจ้าจุ่มนึง ผึ่งไข่คือเก่า อีกจุ่มนึงจ้า จ้าเฮาเบิ่งเห็ดปวกหม้องเก่าจ้า ก็เกิดบ่หลายหัวหลุดก็มี
โอ้หัวหลุด ฝนมาพามันนอนตรงนี้
จ้า
คาดว่าจะแดดออกอีกนั่นได้เรื่องครับยังอีกครับ
จ้ะ นี่ สามดอกจ้ะหม่องนี้ อีกจ้าเห็ดปวกจ้า
ตัวนี้เห็ดปวกขาวเนาะ
จ้ะ หม่องละสองดอกพี่น้องเอ้ย
มันเป็นพ่อหมู่ใหญ่บ่จักเนาะครับ
จ้า พี่น้องจูมเพิ่นจ้ะ ที่นี่เห็นสี่ดอกจ้ะ
ตัวนี้ดอกเริ่มงะแห้งแล้วเนาะ
จ้ะ
แกงแซ่บคือเก่าครับดอกใหญ่ อีกจุ่มหนึ่งเนาะหนึ่ง
นี่จ้ะ จุ่มหนึ่งเป็นจุ่มจ้ะบัดนี้ ดอกนี้คือสิเฒ่าแล้วเนาะเอาไว้ซะดอกนะเอาดอก นี่จ้ะ
เอกเห็ดปวกก่อนครับบัด
เห็ดผึ้งดำจ้า เห็ดผึ้งไผ่จ้าจุ่มหนึ่ง จ้าอีกดอกหนึ่งจ้า
ยังอีกวันหนึ่ง
ยังอีกอยู่จ้า
นี่เพิ่นนะครับ
จ้าตัวนี้แฝดจ้า
จูมสวยเนาะ
จ้า เห็ดผึ้งไข่อีกจ้าจุ่มหนึ่ง จ้าเห็ดก่อใหญ่จ้าบัดนี้จุ่มหนึ่งจ้า นี่จ้า สองจุ่มจ้าอยู่นี่ติดกันเลย ตัวจุ่มหน่อยเพิ่น
มือใหม่อ่อนนั่นหนึ่งมัน หาเห็ดปวกบ่ทันเห็นอยู่นะครับ
เห็ดละโงกจ้า ดอกหนึ่งจ้า
แล้วเห็ดปวกเนาะบัด
จ้า มาเบิ่งหม่องมื้อวานจ้า ขี้บ่เบิดจ้าบานเบิดบัดนี้ จ้า
อย่างนี้ครับ
จ้า เอา
ครับในวันที่20 กันยายนนั่นหนึ่ง
จ้า
คลิปผมเฮ็ดนี่สิบ่มี EP 2 EP 3เด้อพี่น้อง มือต่อมือเลยนะครับ เฮ็ดออกก็คือออกแต่เฮ็ดบ่มีก็คือ เดี๋ยวไปหาเฮ็ดแนวใหม่เนาะหนึ่ง
จ้า
หาหน่อไม้หน่อมีไปซั่นเนาะครับ ตกแรกนี่อาจจะได้ไปเฮ็ดแนวใหม่อยู่ครับแต่ถ้าติดตามเบิ่งเนาะหนึ่ง
จ้า
ยังบ่ คาดว่าสิเบิดแล้วบ่จักเนาะ
จ้ะ
ฝนมาพามันก่อนเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ
ตูมบ่น้องหนึ่ง
จ้ะ ฝนก็ย้อยอยู่บ่เซาพี่น้องเอ้ย
นี่ครับพายุนะครับเนาะ
นี่จ้ะ เห็ดผึ้งไข่จ้า จูมงาม
เอาเห็ดปวกบานแล้วก็เห็ดผึ้งไข่บาน
จ้า
ตัวนี้ผิดกับเห็ดปวกแฮงได้น้องหนึ่ง คันถืกฝนแฮงงามเนาะ
จ้า
เห็ดปวกนี่ถืกฝนยุบเด้อครับพี่น้อง
ผึ้งไข่จ้า กอจ้า ดอกหนึ่งจ้า ยังอีกอยู่จ้า อีกจุ่มหนึ่งจ้า เห็ดก่อใหญ่อีกจ้า จุ่มงามจ้า
จากไม้เห็ดเผิ้งมาไม้เห็ดกอครับบัด ฝนก็ยังพรำๆเนี่ยอยู่ครับ หากบ่แห้งนะครับเนาะ
จ้า เห็ดกออีกจ้า อีกจุ่มหนึ่งจ้า
อีกนะครับเนาะ
มีสองจุ่มเลยจ้า ติดกันเลยจ้า เห็ดผึ้งไข่จ้า เกิดนำกันกับเห็ดก่อใหญ่เลยบาดนี้ เห็ดละโงกสีส้มอีกจ้า ตัวนี้จุ่มหนึ่งเลย โอ้ จิ้มเทื่อเดียวสามดอกพี่น้อง เอาเห็ดละโงกแล้วก็มาเอาเห็ดกอจ้าพี่น้อง
เกิดนำกันเลยเนาะมื้อนี้น้องหนึ่ง
จ้า อีกจุ่มหนึ่งจ้า เห็ดก่อใหญ่
ดอกแดงๆ แกงหวานแฮงเลยครับ
แซ่บจ้ะ แกง
หวานหอม แซ่บ กินคือละมุดเหิมๆ นี่ครับ
อีกจ้า จุ่มหนึ่ง
มื้อนี้ฝนตกน้องหนึ่งบ่ใส่ถุงมือเนาะ ใส่แล้วมันคันบ่น้องหนึ่ง
จ้า
แพ้ถุงมือนะครับ ก็ขอโทษขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่ไว้นำนะครับ
เห็ดก่อใหญ่จ้า
ดอกงะเนาะ
จ้ะ พี่น้อง เห็ดกออีกจ้ะ เห็ดกอหลังแตก จ้า จ้า จุ่มเห็ดกอจ้า
ขึ้นโพดมาเฮ็ดหยังน้องหนึ่ง
เห็ดไข่จ้า
ยังอีกอยู่ครับ ฝนก็ซาเม็ดแล้วนะน้องหนึ่งบัด
จ้า
ย่างได้เต็มที่แล้วครับ จูมซ้ำนี้ย่างป่นก็หอมดีเลยนะน้องหนึ่ง
จ้า จ้า อีกจุ่มหนึ่ง
เห็ดไข่กำลังออกนะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
เริ่มเห็นแดดแล้วครับบาดนี้ เข้ามาเบิ่งเห็ดกออีกครับ สิพ้อว่านำน้องหนึ่งไปครับ เห็ดกอบาด
เห็ดกอเกิดจังได๋พุ้นนี่บาดนี้
ขี่กันเลยวะ
เออ
ดอกน้อยแล้ว
จ้า
มาเอาดอกจูมงามครับบาด
กออีกดอกหนึ่งจ้า
ครับ บาดเอาเห็ดกออยู่ดีๆ มาพ้อเห็ดปวกมาน้องหนึ่ง
จ้า
โอ้ย ออกนำกันเลยน้องมื้อนี้ ปวกขะดอหรือปวกขาวตัวนี้
ตัวนี้ปวกขาวดอจ้ะ
นี่นะครับ เบิ่งดอก ถืกฝนแข็งดีวะ
แข็งอยู่จ้ะ
ครับ
จ้ะ โอ้ย บานเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย บานเบิดก็บ่เป็นหยังจ้ะ น้องหนึ่งสิเอาไปก้อยจ้ะ เมื่อคืนนี้ก้อยกินแซ่บแซ่บจ้ะ อีกจ้า
ตัวนี้จูมอยู่เนาะ
จ้า ยังงามอยู่จ้ะตัวนี้
นี่ครับ เตรียมหน่อยทำงานอีกแล้วครับ วันที่ 20 ก็ได้ เอาอีกครับ
จ้ะ
นะครับ
จ้า อีกจ้า บานเบิดละจ้ะมื้อนี้
เอาไป
นี่จ้า
ลวกก่อนเนาะน้องหนึ่งดอกเดียว
จ้าลวกแล้วก็ก้อยจ้ะ
สุดยอดครับเมื่อคืนกินอยู่ครับ
นี่จ้า
จำนี่กำลังงามเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
บ่บานแห้งจนเกินไปแล้วก็บ่น้อยเกินไปครับ
เห็ดผึ้งดำจ้าจุ่มหนึ่ง
เอาเห็ดปวกเลยมาเอาเห็ดผึ้งดำเนาะน้องหนึ่ง
จ้าอีกดอกหนึ่งจ้า เห็ดผึ้งไข่จ้าดอกหนึ่ง
ไข่แล้วก็
เอาเห็ดก่อใหญ่ต่ออีกจ้า
งูครับ
นี่ละโงกจ้า ได้สองจุ่มจ้า ซุ่มนั้นบานเบิด
นี่ครับ ปล่อยไว้เป็นเสือนะน้องหนึ่ง
จ้า
เห็ดละโงกแล้วก็
เห็ดก่อใหญ่อีกจ้า
เกือบย่างนี้ก่อนเหมือนกัน
จ้า จูมเพิ่นเกิดขึ้นมาเทิงน้อยหนึงจ้าน้องนึงบ่เห็นว่าหั่น
บ่ใหญ่แต่ว่าก็พอดีเนาะ
จ้า
พอดีคำครับ บ่ต้องพา เหลือง
จ้า
เก็บยังหนึ่งหนึ่งมา
เก็บไปอบแอบจ้ะไปแกงใส่เห็ดจ้ะ
นี่ครับลักษณะ มันสิมีรสชาติแนวใด
ส้มจ้ะส้มแซ่บใบอบแอบเนี่ย
นะครับ เอาไปแถมให้พี่น้องเนาะ
จ้ะ
ผู้เพิ่นสั่งเห็ดครับ ไปหาเบิ่งเห็ดกันต่อครับครับมา
เพิ่งไข่จ้าบัดนี้
ครับอยู่แคบนะครับดิซูมเอาครับ
จ้าก็
เพิ่งไข่แล้วก็มาก่อใหญ่เหมือนเดิม
จ้ะ อีกจุ่มหนึ่งจ้า สวยเลย อีกดอกหนึ่งจ้า ก่อใหญ่คือเก่าจ้ะ เห็ดผึ้งขาลายจ้า
นี่แหละครับคือผมเอาไว้คลิปก่อนแม่นว่าน้องหนึ่ง
จ้า
เพิ่งขาลายสิมักออกนำกันกับเห็ดก่อครับ
เห็ดผึ้งขาลายจ้าบัดนี้ สองดอกจ้าหม่องนี้ ยังอีกดอกหนึ่งจ้า จ้าจุ่มน้อยๆเพิ่นจ้า
ผลหน่อยมาอีกแล้วน้องหนึ่ง
จ้าว่าสิออกเมื่อแล้วจ้าพี่น้องก็ยังเห็นอยู่จ้า เห็ดกอจ้า
เอาอีกกันจ้าเห็ดเพิงมันเนาะ
จ้า
เพิงดำน้องหนึ่ง
จ้า
อาจจะสีก็เห็ดเพิงอยู่ขาน้องหนึ่ง
จ้า
แต่ว่าบ่ขมเลยครับนี่ครับ
นี่จ้าอีกดอกหนึง
รสชาตินี่ออกหวานมันบ่น้องหนึ่ง
จ้าแซ่บจ้าเห็ดผึ้งดำนี่
ไผได้ชิมแล้วท่านใดสิได้ชิมนั่น
นี่อีกจ้า
ก็บอกว่าแซ่บอยู่นะครับ
อีกจ้าผึ้งดำอีก
เกิดอยู่ครับอยู่แคบนะครับเนาะ ใช่แล้วน้องหนึ่งครับ
อีกดอกหนึงจ้า นี่จ้า ดอกหนึ่ง
นี่ก็จัดอยู่ในเกรดเอกันนะหนึ่งของเห็ดเผิง
จ้า นี่อีกจ้า
นี่ครับพี่น้อง เห็ดพิษอีกชนิดหนึ่งครับนี่ครับเบิ่งไกลๆตัวนี้พิษรุนแรงนะครับนี่ คือสิบ่มีไผลองหรอกนะครับยาลองนะครับพี่น้องครับ ละงากน้ำครับนี่ครับ ไปครับพี่น้องไปหาเบิ่งเห็ดแนวใหม่กันต่อนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งเผิงดำแล้วก็
ละโงกดอกหนึ่งจ้า
เอาละนะครับบานครับ ฝนก็สิมาแล้วครับก็ถึงสมควรแก่เวลาแล้วเนาะครับบาน มาสรุปเห็ดกับน้องหนึ่งกันครับ มีเห็ดหยังแหน่น้องหนึ่งเฮามื้อนี้
มื้อนี้หลายแต่เห็ดกอจ้ะเห็ดปวกก็ได้บานจ้ะเห็ดผึ้งรวมนำแน่จ้ะ
สวยๆเลยนะครับมื้อนี้
จ้ะละโงกก็บ่ได้หลายปานใดจ้ะมื้อนี้ได้แต่เห็ดกอจ้ะ
มาตรฐานนี่เก่านะครับมาตรฐานวินคนหากินแหลกคือเก่าครับ
จ้ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ได้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะสวัสดีจ้า
นะครับ แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องเห็ดของเฮาครับ หลายอยู่ครับมื้อนี้พูนตายนะครับก็หลายแต่เห็ดกอเห็ดอันนี้คือเอาให้เบิ่งน้องหนึ่ง บอกแล้วนะครับเนาะ มาเก็บเห็ดมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่20นะครับเนาะตรงกับวันจันทร์ที่20กันยายน2564นะครับ พิกัดมื้อนี้ก็อยู่ในสำนักสงฆ์หนองจองของไห้ครับ บ้านหนองแปนตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนาะ ก็เห็ดกำลังออกอยู่ครับเห็ดกอก็มีหลายอยู่ครับแต่ว่าเห็ดปวกนี่ก็ หาอยู่ครับหาอันพอแต่ดอกบานมันขึ้นในคลิปนะครับมื้อนี้จูมก็มีบ่หลายครับถือฝนนะครับแม่พี่น้องครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับก็หวังว่าคลิปนี้ครับจะเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ ซอยคลายเครียดซอยทันทีรักในธรรมชาตินะครับ มื้ออื่นอาจสิบ่ได้มานะครับเพราะว่าสิทำบุญครับเพราะว่ามื้อนี้ก็ขึ้น14ค่ำ เดือน10นะครับมื้ออื่นก็สิเป็นบุญข้าวสากบุญกุ้มข้าวใหญ่เพิ่นเอิ้นนะครับบุญห่อข้าวใหญ่ไหมครับ เอาละนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ครับถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ครับถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ครับเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะครับเด้อ เพื่อได้รับข่าวสารใหม่ๆจากช่องวินวินคนหากินแหลกสำหรับท่านที่ชื่นชอบในด้านธรรมชาติด้านการเก็บเห็ดครับ ท่านที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ที่ติดตามใหม่นำนะครับเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีหยังหลายครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ